สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่ 29 ของเทคโนโลยีการเร่งปฏิกิริยา เรายังอยู่กันในบทที่ 7 นะครับ หัวข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ตัวเร่งปฏิกิริยาซัลไฟด์การใช้ตัวเร่งปฏิกิริยาซัลไฟด์ของโลหะทรานซิชันในปฏิกิริยาอื่นๆนะครับ นอกเหนือจากปฏิกิริยาที่เราใช้กันอยู่ในอุตสาหกรรมนะครับ ก็คือ hydrodesulfurization hydrodenitrogenation hydrodeoxygenation นะครับ เรามาดูในมุมมองนะครับว่าการใช้ตัวเร่งปฏิกิริยาซัลไฟด์กับปฏิกิริยาอื่นๆ เขาทำไปเพื่ออะไรนะครับ ซึ่งในงานวิจัยนี้ครูน่าจะยกมา 2 ปฏิกิริยานะครับ ก็คือปฏิกิริยา hydrogenation กับ Fischer-Tropsch นะครับ เรามาดูกรณีศึกษาอันแรกกันนะครับ กรณีศึกษานี้นะครับเป็นปฏิกิริยา hydrogenation ของสารประกอบฟีแนนทรีนนะครับฟีแนนทรีนก็จะเป็นสารประกอบอะโรมาติก ที่มีวงอะโรมาติกเป็นโพลีนิวเคลียร์อะโรมาติกนะครับมี 3 วงต่อกันนะครับ งานวิจัยนี้นะครับก็จะใช้ตัวเร่งปฏิกิริยา 3 ชนิดนะครับ ก็คือนิกเกิลโมลิบดีนัมซัลไฟด์บน mesoporous เป็น ซีโอไลท์ที่มีรูพรุนขนาดกลางใช่ไหมครับ เป็น mesoporous zeolite นะครับชนิด ZSM5 แล้วก็นิกเกิลโมลิบดีนัมซัลไฟด์บนตัวเร่งปฏิกิริยาแกมมาอะลูมินาแล้วก็เป็นแพลเลเดียมบน mesoporous zeolite นะครับ ZSM5 นะครับ ในงานวิจัยนี้นะครับก็จะมีการเติมแต่งเติมไดเมทิลซัลไฟด์เป็นเหมือนมลทินนะครับเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อดู stability ดูการเสื่อมสภาพของตัวเร่งปฏิกิริยานะครับ ซึ่งการกลไกการเกิดปฏิกิริยาของเจ้าฟีแนนทรีนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เราอยากได้เป็น PHP นะครับ อยากได้การเกิด hydrogenation นะครับ กราฟแรกนะครับก็ plot time on stream ก็คือเวลานะครับ หน่วยเป็นชั่วโมงกับเปอร์เซ็นต์ conversion นะครับ ก็พบว่าตัวเร่งปฏิกิริยาแพลเลเดียมซึ่งเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาโลหะที่กระจายตัวอยู่บน mesoporous zeolite ZSM5 นะครับ ก็จะมีประสิทธิภาพการเร่งปฏิกิริยาลดต่ำลงเห็นไหมครับ เวลาเขา plot conversion กับ time on stream ก็จะเห็นเลยว่าเดิมเคยมี activity เท่านี้ หลังจากมีสารประกอบไดเมทิลซัลไฟด์ใช่ไหมครับ ถ้าคุณจำไม่ผิดนะครับไดเมทิลไดซัลไฟด์นะครับ ซึ่งเติมแต่งเพื่อเป็นตัวแทนว่าในกรณีถ้ามีสารประกอบซัลเฟอร์อยู่ในนั้นด้วยนะ ประสิทธิภาพการเร่งปฏิกิริยา hydrogenation ก็ลดลงนะครับ เพราะฉะนั้นงานวิจัยประเภทนี้ก็คือให้เห็นว่าตัวเร่งปฏิกิริยาจะเกิดการ deactivate ได้เมื่อมีซัลเฟอร์ทำให้เกิด poisoning นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการรักษา stability หรือเสถียรภาพของตัวเร่งปฏิกิริยา ต้องเปลี่ยนตัวเร่งปฏิกิริยาจากโลหะ ให้กลายไปเป็นโลหะซัลไฟด์ซะนะครับ ซึ่งก็เห็นได้อย่างชัดเจนในกรณีของการใช้นิกเกิลโมลิบดีนัมซัลไฟด์บน support ที่ต่างชนิดกันก็จะทำให้ตัวเร่งมีปฏิกิริยาเนี่ยมีเสถียรภาพสูงยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีของ mesoporous zeolite นะครับเขาก็ให้เหตุผลครับ เดี๋ยวเรามาดูเหตุผลกัน นะครับ อันนี้คือพอตกราฟลักษณะเดียวกันครับ แต่เทียบกับ DHPS selectivity DHPS ก็คือเปอร์เซ็นต์การเลือกสรรการเกิดผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากปฏิกิริยา hydrogenation นะครับ ก็คือวัดผลรวมของ OHP กับ PHP นี่นะครับ OHP กับ PHP ก็คือ hydrogenation ที่วงนะครับ ทำไม support ต่างชนิดกันถึงให้ประสิทธิภาพการเร่งปฏิกิริยาที่แตกต่างกันครับ เขาบอกว่าในกรณีของ mesoporous zeolite นี้นะครับ มันจะมี acidic hydroxyl นะครับ ซึ่ง acidic hydroxyl หรือ silica hydroxyl เนี่ยนะครับ ก็จะสามารถทำให้เกิดอันตรกิริยากับสปีชีส์ของโมลิบดีนัมนะครับ เกิดเป็น polymolybdate หรือเป็น free molybdenum oxide species ทำให้มีเสถียรภาพสูงขึ้นนะครับ แต่ในกรณีของไฮดรอกซิลที่เป็นอยู่ในหมู่ของอลูมินานะครับ ก็จะเป็น basic hydroxyl นะครับทำให้เกิดสปีชีส์ประหลาดๆแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีผลทำให้ประสิทธิภาพในการเร่งปฏิกิริยาต่ำกว่าเกิดการเสื่อมสภาพของตัวเร่งปฏิกิริยาเนื่องจากการก่อติดของโค้กได้มากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นการใช้ support ที่แตกต่างกัน การปรับเปลี่ยนจากตัวเร่งปฏิกิริยาที่เป็นโลหะกลายเป็นโลหะซัลไฟด์ก็จะเห็นผลของประสิทธิภาพการเร่งปฏิกิริยาที่แตกต่างกันนะครับ การจะมองว่าสารใดเป็นกรดเป็นเบสนะครับ อาจจะต้องมองลึกลงไปหน่อยว่าเปรียบเทียบกรดกับเบสกับใครนะครับกรดซัลฟูริกกับกรดไนตริก บางทีเมื่อทำปฏิกิริยากันบางตัวอาจจะเกิดเป็นกรดบางตัวอาจจะเป็นเบสก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าใครสามารถให้โปรตอนได้นะครับ คนที่ให้โปรตอนได้คนนั้นก็จะเกิดเป็นกรด คนที่รับโปรตอนก็จะทำหน้าที่เป็นเบสไปนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเปรียบเทียบสมบัติว่ากรดเป็นเบสเนี่ยจะต้องมีมุมมองนะครับว่าเขาเปรียบเทียบกับใครอยู่นะครับ แล้วในกรณีนี้ก็เห็นได้ชัดว่าการใช้ซีไลด์ที่มี acidic hydroxyl กับ gamma alumina ซึ่งเป็น basic hydroxyl ก็จะมีผลทำให้ตัวเร่งปฏิกิริยาเกิดการเสื่อมสภาพได้ไม่เท่ากัน นะครับ อีกมุมมองหนึ่งอย่าลืมนะครับที่ครูบอกการ plot time on stream กับ conversion ก็จะเห็น deactivation profile นะครับว่าตัวเร่งปฏิกิริยาเกิดการเสื่อมสภาพได้อย่างไรนะครับแล้วถ้าให้ดีก็อย่าลืมศึกษา regeneration นะครับ ก็ ฟื้นฟูสภาพเพื่อนำตัวเร่งปฏิกิริยากลับมาใช้ใหม่นะครับ เรามาดูกรณีศึกษาที่2นะครับเป็นการใช้ทดสอบการเร่งปฏิกิริยา Fischer-Tropsch นะครับ ก็จะการใช้ syngas นะครับในการสังเคราะห์นะครับเพื่อให้ได้เป็น long chain hydrocarbon long chain แอลกอฮอล์อัลดีไฮด์นะครับรายละเอียดเหมือนคลิปที่ผ่านมาในบทที่ 6 ครูก็ได้พูดถึงนะครับ แล้วก็พูดถึงในหนังสือปิโตรเคมีของครูด้วยนะครับ ในงานวิจัยนี้นะครับก็คือ มีการ เติมไฮโดรเจนซัลไฟด์ทำเป็นเสมือนว่ามีสารปนเปื้อนเข้าไปนะครับ นอกเหนือจาก สารตั้งต้นคือ syngas ก็คือแก๊สผสมระหว่างคาร์บอนมอนกับไฮโดรเจนแล้วนะครับ ก็จะมีไฮโดรเจนซัลไฟด์เนี่ยปลอมปนเข้าไปด้วย ในกรณีนี้ก็ใช้โพแทสเซียมนะครับ แล้วก็โมลิบดีนัมซัลไฟด์นะครับ เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาอยู่บนวัสดุรองรับที่เป็น multiwall carbon nanotube นะครับ เป็นแบบ คาร์บอนขนาดนาโนแบบหลายชั้นนะครับ อันนี้ผลของประสิทธิภาพการตัวเร่งปฏิกิริยานะครับ อันนี้มีการเติมโมลิบดีนัมอย่างเดียวนะครับ แล้วก็มีการเติมโพแทสเซียมในอัตราส่วนที่แตกต่างกันนะครับ ก็เห็นเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงคาร์บอนมอลนะครับ แล้วก็การเลือกสารผลิตภัณฑ์นะครับ เรามาดูกรณีศึกษาอันสุดท้ายนะครับ เป็นการสังเคราะห์เตตราโซลนะครับ โดยใช้ ตัวเร่งปฏิกิริยาซัลไฟด์ของซิงค์นะครับ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการเร่งปฏิกิริยาโดยใช้อุลตราซาวด์นะครับปัจจุบันมีการใช้เทคนิคเสริมนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเร่งปฏิกิริยา เช่น การใช้คลื่นไมโครเวฟนะครับ ไมโครเวฟก็จะไป activate ให้โมเลกุลเนี่ยเกิดการสั่นนะครับ เมื่อสั่นกันมากขึ้นก็ถูก energize ถูกมีเพิ่มพลังงานนะครับ โมเลกุลชนกันได้ดีขึ้น ก็จะเกิดประสิทธิภาพการเร่งปฏิกิริยาได้สูงขึ้นนะครับ อีกกรณีหนึ่งซึ่งเป็นกรณีที่ครูพูดถึงอยู่ในตอนนี้ก็มีการใช้อุลตราซาวด์ก็คือใช้เสียงในการเพิ่มประสิทธิภาพการเร่งปฏิกิริยานะครับ ศาสตร์เฉพาะทางด้านนี้น่าจะใช้คำว่า sonochemistry นะครับ มีการใช้เสียงในการกระตุ้นทำให้เกิดการเร่งปฏิกิริยา เข้าใจว่าในประเทศไทยก็มีคุณครูที่ชำนาญทางด้าน sonochemistry อยู่พอสมควรนะครับ เรามาดูปฏิกิริยากันนะครับ ก็จะใช้อะนิลีนทำปฏิกิริยากับโซเดียมเอไซด์นะครับ แล้วก็สารที่เราเรียกว่าไตรเอทิล นะครับออโตโฟเมตนะครับ ทำปฏิกิริยากลายเป็นสารตัวนี้นะครับ กลไกการเร่งปฏิกิริยาก็เป็นแบบนี้นะครับ อีกกลมๆขยึกขยือนี่ก็คือ zinc sulfide nanoparticle นะครับ อีกอย่างนี้ก็คือคลื่นเสียงนะครับ เป็น ultrasound irradiation นะครับ ตัว zinc sulfide ก็จะไปฟอร์มกับอีตัวเนี้ยครับ กับไตรเอทิลนะครับออโตฟอร์เมตนะครับ แล้วก็มีการเติมอะนิลีนเข้าไปอะนิลีนเข้าไปจับถูกไหมครับ เติมโซเดียมเอไซด์เข้าไปทำปฏิกิริยานะครับ สุดท้ายได้ผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วก็ได้ตัวเร่งปฏิกิริยากลับคืนมานะครับ อย่าลืมนะครับ catalytic cycle ของเราต้องฝึกเขียนให้เป็นนะครับ แล้วก็อย่าลืม นึกถึงนะครับ surface กลไก การเร่งปฏิกิริยาที่พื้นผิวนะครับ Langmuir Hinshelwood นะครับ Rideau-Eley precursor นะครับ อย่าลืมไปทบทวนเพิ่มเติมด้วยนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับของตัวเร่งปฏิกิริยาซัลไฟด์เราน่าจะเห็นมุมมองของโลหะ transition ที่อยู่ในรูปของซัลไฟด์เนี่ยถูกนำมาใช้นะครับ ซึ่งที่ถูกนำมาใช้มากก็คืออยู่ในอุตสาหกรรมปิโตรเคมีในกระบวนการ hydrodesulfurization นะครับ ตอนนี้เราได้เห็นมุมมองของตัวเร่งปฏิกิริยาชนิดต่างๆแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโลหะออกไซด์โลหะซัลไฟด์ตัวเร่งปฏิกิริยากลุ่มซีโอไลท์นะครับ แล้วก็ตัวเร่งปฏิกิริยากลุ่มโลหะนะครับ ในบทถัดไปเราก็จะเรียนตัวเร่งปฏิกิริยาที่เป็นกลุ่มโพลิเมอร์กันบ้างนะครับเรซินกรดเบสนะครับ หรือทำ functionalize ให้มีสารประกอบเชิงซ้อนอยู่ รายละเอียดเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ